มาพบเจอกับพวกเราทุกคนนะครับแล้วก็จะได้มาบอกเลขสามตัวตรงใครอยู่ในไลฟ์นี้อย่าเพิ่งไปไหนใครอยู่ในไลฟ์นี้อย่าเพิ่งไปไหนนะครับอาจารย์เค จะมานะครับพบเจอกับพวกเราแล้วก็จะบอกสูตรสามตัวด้วยนะครับคืออาจารย์ชัดจะขึ้น จะขึ้น เลขสองตัวกับเลขสามตัวแดงต้อนรับอาจารย์เคก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์เคเขาจะได้มาในในเลข อะไรนะของอาจารย์คือเลขอะไรนะ
สามมีสามตัวสุดปังกับสามตัวเด่น
สามตัว สามตัวสุดปังใช่ไหม
จ้ะวันนี้มาสามตัวสุดปังจ้ะ
อ่า อาจารย์ชัดขึ้นสามตัวแดงแล้วก็สูตรสองตัวให้นะครับเพื่อต้อนรับอาจารย์เคเดี๋ยวอาจารย์เคจะมาในชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวสุดปังกับอะไรนะ
สุดปัง
สามตัวเด่น
สามตัวเด่นเอาไว้พรุ่งนี้ค่ะสามตัวเด่นเอาไว้พรุ่งนี้
อ๋อสามตัวเด่นของเป็นของพรุ่งนี้แต่วันวันนี้จะเป็นสามตัวสุดปังก่อน
สามพูดง่ายๆสามตัวมีสองชุดค่ะเท่านั้นเอง
อ๋อสาม สามตัวมีสองชุด
สามตัวมีแค่สองหาง
วันนี้จะเป็นสามสามตัวเด่น
สามตัวมีแค่สองชุดค่ะชุดละสามหาง
วันนี้เป็นสามตัวเด่นหรือสามตัวสุดปัง
สามตัวสุดปังพี่จ๊ะ
อ๋อสามตัวสุดปังอ๋อ
จะได้ซื้อลอตเตอรี่ง่ายไงจ๊ะอาจารย์ สวัสดีค่ะที่รักค่ะ คิดถึงดิฉันไหมคะ อุ้ยอยากจะมาบอกหวยคันปากยุบยิบยุบยิบไม่มีเพื่อนคุยมาหกวัน <laughs> ไม่มีขาดเพื่อนคุยมาหกวันพ่อแม่พี่น้อง ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ดิฉันด้วยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันในชุดการคำนวณสูตรความน่าจะเป็นของอ่าชุดนะคะชุดสามตัวอันนี้จะสามตัวของอาจารย์เคจะมีอยู่ จะจะมีอยู่สามอ่าสามตัวนี่จะมีอยู่สองชุดนะคะมีสามตัวที่เป็นสามตัวหน้าก็ได้สามตัวท้ายลอตเตอรี่ก็ได้ และอีกชุดหนึ่งเขาเรียกสามตัวเด่นเป็นเฉพาะสามตัวท้ายลอตเตอรี่นี่ วันนี้เราจะมาดูสามตัวหน้าก็ได้สามตัวท้ายก็ได้เมื่องวดที่แล้วเนี่ยสามตัวหน้าก็ได้สามตัวท้ายก็ได้คือเก้าสองห้า แม่ มันพลาดไปนิดนึง มันคือเป็นอย่างแบบเป็นเจ็ดน่ะพ่อแม่พี่น้องมันคือเป็นเก้าอาจารย์แค่ไปปรับสูตรมาใหม่นะฮะ นะคะคิดกันให้ยาวนานยันเที่ยงคืนเลยนะคะนะลูกนะ หนู <laughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องค่ะ นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์แค่ขออนุญาตดูในแฟนเพจอาจารย์ค่ะมีโทรศัพท์ให้หนูหน่อยไหมคะสวัสดีจ้ะ ไหนใครคิดถึงอาจารย์แค่บอกหน่อยค่ะว่า วันนี้เขียนว่าสามตัวสุดปังให้หน่อยนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะล้างหน้ากระดาษกันนะคะสามตัวสุดปัง นะคะ สามตัวสุดปังเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเปิดสมุดวิชาการคอยแฟนเพจก่อนนะคะสำหรับสูตรสามตัวสุดปังนี้เป็นสูตรการคำนวณความน่าจะเป็นตามหลักของคณิตศาสตร์และก็ดวงดาวรวมกันนะสวัสดีค่ะที่รักค่ะ ค้างค้างบักค่ะ ลองดูอีกรอบบักค่ะพ่อแม่พี่น้อง ยังค้างอยู่บ่จ้ะแต่ค้างเนี่ยบอกไม่ได้นะคะเลขอะค่ะ เดี๋ยวเลขมันจะสะดุดค่ะ <laughs> สามตัวสุดปังพิมพ์ให้หน่อยจ้ะที่รักค่ะ วันนี้ค่อยจะตัดสามตัวสุดปังให้นะคะ นะคะ ค่อยจะตัดสามตัวสุดปังให้ค่ะนะคะ เอาสามหางครบเลยไหมคะทั้งชุดเลยเนาะ เอาทั้งชุดเลยไหมคะ เอาเลขแรกก่อนเลยนะคะ เลขสุดปังนี้เป็นสูตรเดียวกับเมื่องวดที่แล้วที่อาจารย์เคจะเป็นชุดสามตัวนะคำนวณสูตรความน่าจะเป็นในหลักของดวงดาวกับหลักของคณิตศาสตร์ไม่มีใครรู้ว่าลอตเตอรี่จะออกอะไรหรือหวยรัฐบาลไทยจะออกอะไรที่รักแต่สูตรการคำนวณความน่าจะเป็นเนี่ยเป็นสูตรเป็นตัวเลือกนะที่มีการคำนวณเพื่อให้เป็นแนวทางในการซื้อซึ่งวันนี้อาจารย์เคจะบอกเรียบร้อยนะคะนะเลขแรก สามสามเก้า สามสามเก้านะคะเป็นเลขเบิ้ลเนาะนะ สามสามเก้าระวังมันกระดกเป็นสามสามหกนะคะ ระวังมันกระดกเป็นสามสามหกนะที่รักนะ เลขนี้เลขสวยเนาะเป็น นะสำหรับใครที่ไม่ชอบสูตรสองตัวลองซื้อสูตรสามตัวดูเรามีสูตรถ้าเป็นสูตรนี้จะซื้อได้ทั้งสามตัวข้างหน้าลอตเตอรี่และสามตัวท้ายลอตเตอรี่นะคะนะคะ มาจ้า มาจ้า อ่ามาจ้าคุณจริยาบอกจดเรียบร้อยแล้ว จดเรียบร้อยแล้วโอ้โห เขาไหวแท้พ่อแม่พี่น้อง <laughs> นะคะขอกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์แค่หน่อยค่ะสาธุนะคะขอให้ครบ หกพันเจ็ดร้อย แชร์นะคะสาธุวันนี้ใครกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เคขอให้เรามีโชคหมู่ร่วมกันบุญที่ทำในช่วงของเข้าพรรษาอนุโมทนาสาธุบุญนะคะขอนะคะให้พี่ๆได้อานิสงส์ผลบุญเท่ากันกับอาจารย์ชัดอาจารย์เคเลยนะคะคิดถึงใช่ไหมล่ะอาจารย์เคก็คิดถึง คิดถึงมากถึงมากที่สุดเลยนะคะไอเนี้ยอีกสองก็มันคุ้มค่ามากเลยนะที่อาจารย์เคพูดอย่างนี้เลยอะ พี่ๆจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นเลขที่ น่าสนใจ มันเป็นเลขที่น่าสนใจ นะถ้าใครไปตัดซื้อคู่หน้าคู่ท้ายนะคะ คู่หน้าคู่ท้ายในที่นี้หมายถึงว่าเราไปดูลอตเตอรี่เราได้สามตัวไปสมมุติว่าหนึ่งสองสามพี่ๆก็หาซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่หนึ่งสองหรือว่าสองสามอย่างเงี้ยนะฮะนะ น่ารักมากในสูตรและอาจารย์เคตัดทิ้งเพราะอาจารย์เคต้องเลือกให้พี่ๆ ใครใครที่ รู้สูตรสองตัวที่อาจารย์เคให้ไปแล้วเนี่ยพี่ๆจะรู้ว่าอาจารย์เคต้องตัดเลขให้พี่ๆเยอะมากพอสมควร นะคะ เจ เค งวดนี้ขอให้จัดเต็มเลยนะคะได้ค่ะเชเจอภิชาดาใช่ไหมชายาอภิอภิชยาค่ะได้จ้ะเจ๊จ๋า <laughs> ต่อไปเราจะเป็นเจ๊กันให้เต็มเพจเลยนะ <laughs> นะนะมันตอนนี้กี่ไลค์กี่แชร์แล้วคะ นะคะได้หรือยังเอ่ยได้หรือยังจ๊ะ ใช่ไหมอาจารย์แค่จะได้พูดทีเดียวเลยไงพี่จ๋า อาจารย์เทพบอกพี่ๆไว้เลย ถ้ามันจะมาศูนย์ สูตรชุดนี้อาจารย์แค่คำนวณได้เจ็ดศูนย์สามกับห้าศูนย์สามอาจารย์แค่ตัดห้าศูนย์สามทิ้งให้พี่ๆนะอาจารย์แค่เลือกเจ็ดศูนย์สามไว้ เจ็ดศูนย์สาม พิมพ์ให้หน่อยค่ะเจ็ดศูนย์สามสุดปัง เจ็ดศูนย์สามสุดปังที่รักขา เจ็ดศูนย์สามโอ้ย ผู้ใดได้แปดหกแปดมาสามกับเจ็ดศูนย์สาม ในสูตรที่อาจารย์แค่คำนวณนะ อาจารย์แค่ขอเลือกเจ็ดศูนย์สาม เพราะอาจารย์แค่รู้สึกว่าปีนี้เจ็ดมานะคะ นะปีนี้เจ็ดมานะคะ ปีนี้เลขเจ็ดปังมากคุณลองสังเกตดูอะไม่ลงล่างก็อยู่ข้างบนสามตัวไม่อยู่ข้างบนก็จะต้องไปอยู่สามตัวหน้าสามตัวท้ายลอตเตอรี่เมื่องวดที่แล้วอะไรเมื่องวดที่แล้วเจ็ดอ่า เดี๋ยวอาจารย์ค่าค่าเจ็ดอะไรนะคะเจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้า
พี่ลองดูสิ ก่อนหน้านี้อะไร อะไรห้าหนึ่งเจ็ดนะอาจารย์ห้าหนึ่งเจ็ดใช่ไหมก่อนหน้านี้คือห้าหนึ่งเจ็ดป่ะ ห้าหนึ่งเจ็ด มันจะวนเวียนอยู่กับเจ็ดนี่แหละเก้าเจ็ดสองอย่างเงี้ย เจ็ดมันไม่ไปไหนเลยคราวนี้พอให้อาจารย์แค่เลือกอาจารย์แค่ก็ต้องตัดสินใจเลือกสถิติที่มากที่สุดนะคะเพราะเราคำนวณจากสูตรความน่าจะเป็นเนาะ อาจารย์เคจากห้าศูนย์สามกับเจ็ดศูนย์สามอาจารย์เคเลือกเจ็ดศูนย์สามนะคะคนสวยนะ คนหล่อนะคะ เราเข้าใจตรงกันนะ ถ้าออกห้าศูนย์สามเราก็ร้อง <laughs> โอเคไหม <laughs> น่ายังไงก็ได้ศูนย์สาม
อ่ะ
สองตัวข้างท้ายลอตเตอรี
ตัว ตัวต่อไปอะไรคะอาจารย์
่ <laughs> ใช่เห็นไหมมีแต่คนพูดเหมือนกันว่ามาบ่อยเลยนะคะ
อ่ะอาจารย์
มาบ่อยเลยใช่ไหม
อาจารย์พูดตัวที่สองแล้วใช่ไหม
ตัวที่สองค่ะ เจ็ดศูนย์สามค่ะอาจารย์
อ๋อ
เจ็ดศูนย์สามสุดปังพิมพ์ให้หน่อยจ้ะนะคะเอาเลขชุดก่อนนะคะชุดสุดท้ายเอาให้หมดนะ สามสามเก้าระวังกระดกเป็นสามสามหกนะคะ ต่อไปค่ะเจ็ดศูนย์สามอย่าลืมตัดซื้อเจ็ดเอ่อเจ็ดศูนย์เนี่ยมันออกไปแล้วนะคะ อ่าไม่ต้องเป็นกังวลเท่ากับศูนย์สามนะเจ็ดศูนย์สามนะคะ นะถ้าศูนย์จะมางวดนี้น่าจะเป็นศูนย์สามนะ นี่ พูดเหมือนกูรูนะคะกูรูหมายถึงผู้รู้นะคะแต่อาจารย์แค่ก็ว่ารู้ทุกอย่างพอพอสมควร ต่อไปเป็นเลขที่อาจารย์เข้ชอบมากที่สุดในในสูตรสูตรสามตัว อันนี้เขาเรียกสามตัวสุดปังนะเรายังเหลือสามตัวเด่นสามตัวสุดปังเนี่ยซื้อสามตัวข้างหน้าลอตเตอรี่ก็ได้ซื้อสามตัวข้างท้ายลอตเตอรี่ก็ได้เป็นสูตรสามตัวหน้าสามตัวท้ายลอตเตอรี่ แต่พรุ่งนี้ที่เราจะมาเจอกันเขาเรียกว่าสามตัวท้าย เลขลุ้นสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งลุ้นเฉยๆนะเป็นสูตรการคำนวณความน่าจะเป็นพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันเลขวันนี้คือสี่ห้าเก้าระวังนะมันกระดกเป็นสี่ห้าหกทำไมอาจารย์แค่ชอบเลขนี้มากนักก็ไม่รู้ มีปัญหาอะไรกับเก้าห้าเก้ากับห้าหกนักหนาก็ไม่รู้นะอาจารย์แค่ชอบนะฮะ สี่ห้าเก้าระวังมันกระดกเป็นสี่ห้าหกนะที่รักนะทันไหมจ๊ะ ทันไหมจ๊ะ